อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Crest ของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก นั่นคือ A G M หนึ่งแปดสาม A A R R W หรือชื่อเต็มคือ Air Launch Rapid Response Weapon ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วสูงระดับไฮเปอร์โซนิกจากสหรัฐอเมริกา ที่ถูกออกแบบให้ยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง เอช Stratofortress ได้โดยตรงจุดเด่นของมันคือความเร็วในการเดินทางที่สามารถทะลุขีดจำกัดเสียงได้ถึงระดับ Mach ห้า ขึ้นไปและยังสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีทำให้เหมาะสมกับภารกิจที่ต้องการความเร็วในการตอบสนองและความแม่นยำสูง A G M หนึ่งแปดสาม A A R R W ใช้ระบบหัวรบแบบ Glide Vehicle ที่สามารถแยกตัวจากจรวดหลักและบินต่อไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วสูงในระยะไกล ทำให้ยากต่อการสกัดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่ในปัจจุบัน ระบบนำวิถีของ A R R W ใช้การควบคุมแบบอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยีดาวเทียมและระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง สามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้ขณะอยู่ในอากาศ จุดนี้เองที่ทำให้มันมีความได้เปรียบเหนือขีปนาวุธแบบเก่าในแง่ของความยืดหยุ่นและการโจมตีแบบทันที ในด้านสเปค A R R W มีความยาวประมาณ หก เมตร น้ำหนักรวมราวๆ สามพัน กิโลกรัม สามารถติดตั้งได้บนเครื่องบินแบบ บี ห้าสิบสอง จำนวน สี่ ลูกต่อเที่ยวบินขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายมีระยะไกลเกินกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถเข้าโจมตีพื้นที่ลึกในเขตข้าศึกโดยไม่ต้องพึ่งพาการเข้าใกล้ของเครื่องบินโจมตีแบบเดิม ความแม่นยำของขีปนาวุธรุ่นนี้ยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจเนื่องจากผ่านการทดสอบมาอย่างเข้มข้นจากกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และมีแนวโน้มที่จะถูกนำไปใช้จริงในกองกำลังประจำการในปี สองพันยี่สิบหก A R R W ยังแสดงถึงพัฒนาการของสงครามสมัยใหม่ ที่ไม่ได้อาศัยแค่พลังการทำลายล้างเท่านั้น แต่รวมถึงความเร็วความแม่นยำและความยากในการรับมือของฝ่ายตรงข้ามถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเทคโนโลยีอาวุธที่กำลังเปลี่ยนรูปแบบขององค์การสู้รบทางยุทธศาสตร์ทั่วโลก ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังช่วยเสริมความสามารถของเครื่องบินรบที่ใช้งานร่วมกันให้สามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วและแม่นยำระดับสูง สุดท้ายนี้หากคุณชอบคลิปรีวิวขีปนาวุธและเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Crest ของเราเพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า